เข้ามาในเมือง <laughs> จอดรถเขาทำที่เขาทำถนนเป็นที่จอดรถครึ่งครึ่งถนนตรงกลางถนน <laughs> เว้าผิด แล้วก็ก็จะแบ่งแบ่งพื้นที่เนาะเขาก็จะปลูก โอ้ยเว้าเว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัยเด้อพี่น้อง เขาก็ปลูกไม้ประดับซานาดูเป็นไม้ที่ชอบร่มรำไร แต่ว่าพอเขาดูพอปลูกรับแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> แต่ที่นี่แดดไม่แรงนะคะ อย่างมากก็ยี่สิบกว่าองศา ใบเขาก็จะเหลืองแต่ไม่ตายซานาดูเป็นไม้ประดับที่ทนมาก ฟิโลเดนดรอนเซนาดูซานาดูก็สวยไปอีกแบบชมความงาม อันที่มองมองจอดรถของเพื่อนบ้านเพื่อนก็งามเลยค่ะพี่น้อง เอาสวยๆงามๆมาฝากค่ะ